มาด้วยกันถ้าอยากเลิกอ่ะให้มาด้วยกันที่วัด
เพราะว่า
แหมมาเลยดิ
นี้ ใช่
มาเลยดิ
ต้องมากับ
วันนี้เราพาไปวัดนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดพระแก้ว อ้าวมันจะมีพระแก้วมรกต
และอีอ่ะ
เหมือนเวลาไปสระว่ายน้ำแต่ว่าไม่ได้ว่ายน้ำอะ
เอา
ใช่
เอาเอา
หนึ่งสองสามใครหน้าไม่เป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ขอให้ปีหน้ามีแต่เรื่องดีๆนะครับ
เรื่องไม่ดีหายไปนี่คนซับมึงหายนะอีดอก
อีโอ้ยอุ้ยไปวีนก็ได้เลยนะที่ไอจีตรงนี้ก็คือโดนเล็บยุบแบบไม่อั้นปีนี้อายุน้อยร้อยรวยคุยไม่ใช่เรื่องล้อเล่น
เราเล่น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  ยังจะเอาอะไรอีกอ่ะ What you want? What do you want?
รักน้ำทิพย์น้อย ๆ แต่รักนาน ๆ ค่ะ
Saran in Taiwan.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Saran in Taiwan นะครับ หล่อนสวยกว่า
หล่อนสวยกว่า
หล่อนสวยยิ่งกว่า
เอาดีๆ
เอาดีๆอย่าแกล้งพี่นัทวันนี้พาอะไรเนี่ย
วันนี้พามาขึ้นกระเช้า
จริงเหรอแล้วคือกระเทยคิดกันสนั่นกอนโดล่ามาก
เฮ้ยเราถึงแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กระเทยสลวนมากวันนี้เรากำลังจะมาที่ไหนกันนะพี่นัท
วัดจือหนานคือวันเนี้ยเขามีเรื่องนะเพราะว่าก็คือเขาบอกว่าวันเนี้ยห้ามคนเป็นแฟนกันมาด้วยกัน
เราสื่อหนานกัน ก็คือ เพราะว่า
ถ้าอยากเลิกอ่ะให้มาด้วยกันที่วันนี้
แหมมาเลยดิ
ใช่
มาเลยดิ
ต้องมากับแฟนนะแล้วจะเลิกเลย
เอาต้องมากับแฟน
อ๋อ
เลิก
อันนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเนี่ยมมหาลัยไอ้นั่นอะ
เรื่องจริงยิ่งกว่า
เอ็น ซี ซี ยู อยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
ก็เลยมากับแฟน
เราก็แบบคู่รักอะที่เดินมาด้วยกันมาบ่อยแล้วก็เลิกเลิกแต่ว่า
เพราะว่าเหนื่อยอีดอก เพราะว่าเดินขึ้นเขามาเหนื่อย
โดนแกง
โดนแกงยิ่งกว่า
แต่ตอนนี้เราต้องหา
กูว่าไม่ใช่ทางนี้ กูว่าไม่ใช่ทางนี้
เดี๋ยวเราจะเดินลงใช่ไหม
วันนี้นะครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นวันสุดท้ายในชีวิตของอู่แล้ว
สวยมาก
สวยมากสวยแค่ไหน
สวยมากสวยเหมือนเธอเลย
เช็คเบ้านางด้วย
คือมาแล้วให้กูดูแค่นี้หรอ
เนี่ย ถึงแล้ว
ถึงแล้วมือ
ก็คลิปนี้จบกันไปก่อนนะคะ เราเล่นเราจะไปวัดกันก็เลยกับกระเช้าอ่ะมันเกิดมาไม่สมควรอยู่ด้วยกัน
เพราะก็เธอจะกี
เพราะว่ากระเทยจะกรีด
บ่าเดี๋ยวกูกลับไปถามเจ้าหน้าที่ว่า
ว่าวัดไปทางไหน
วัดอยู่ที่ไหน กูหาวัดไม่เจอ
แล้วก็
แต่ว่าเป็นการถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างล่างนะ
ก็ที่อยู่ข้างล่าง
เออใช่เดี๋ยวเราจะลงไปถามพี่ท่านหนึ่ง
ว่าวัดอยู่ไหน
มือก็เลยเดินมั่นมากเดินออกมาจากที่ปีนบ้าน
กูเจอแต่เนี่ยมังกรสุพรรณน่ะ
บางกรสุพรรณยิ่งกว่า
เออ
วันนี้อู่จะพาเราไปไหน
วันนี้เราพาไปวัดนะครับ วัดนี้ชื่อว่าวัดพระแก้ว อ้าวมันจะมีพระแก้วมรกต
ก็ไปด่ากันได้นะครับพี่ งงไหมแบบไม่มีใครไปวัดกับเราเลย
เรามาเหมากง
ทางทางที่เราเดินมา
เหมากงแต่ไม่ไปเหมา
เวลามันไม่พอเวลากระเทยอ่ะตื่นก็บ่ายสามแล้วอีเนี่ย
เหมือนเวลาไปสระว่ายน้ำแต่ว่าไม่ได้ว่ายน้ำอะ
ใช่
เอา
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 เอา ฉันฉันว่ายน้ำฉันว่ายน้ำ
เอาไม่อยากจะเล่าเมื่อวานเนี้ยอีอูอ่ะ
อืม อยากเจอฉันเล่า อยากเจอฉันเล่า
โอ๊ยน่ากลัวมากเลยอ่ะพวกกระเทยอ่ะอุ้ยถึงวัดแล้วเราต้องสงบสติอารมณ์นะเพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา
นี่เราต้องไปไหว้นะเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่
ไม่ได้ว่ายน้ำก็ขอไหว้พระหน่อยแล้วกัน
ฉัน
เราต้องใส่แมส
ฉันขอพรอย่างเดียว
อะไรนะ
ให้เกิดมาหน้าสวยเหมือนเธอสองคน
โอ้โห
เอาดีๆฉันบอกว่าอยากสวยให้เหมือนสลันแต่คิดไปคิดมาเออกูไม่เอาดีกว่า
ออกเหี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวก่อนนะครับ
เข้าวัดแล้วอย่าเสียงดังนะ
วิวในวัดแบบเงียบมากบอกแล้ววัดกับกระเทยมันไม่เหมาะกันจริงๆ พี่นายมานี่แล้วหนึ่งสองสาม ใครหน้าไม่เป็นธรรมชาติที่สุด
วะ คน
มีเรื่องนึงนะเก้งมันชอบตัดผมทรงนี้เนาะ
มึงไม่ต่อให้มึงเอารูปแบบอะไรอะแจวอนที่อะไรไปอะมันก็จะเป็นทรงนี้
ตอนนี้คือพวกเรากำลังสงสัยอยู่ว่าต้องใช้ธูปกี่ดอกทุกคน พี่นัทเก่งมาก
อะไรหรอ
ถามอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ถามเขาว่าห้องน้ำไปทางไหน
กูรู้แล้วผัดกันไปถามสามคนอะ
จะขอตั้งคำถามไว้เลยนะ
โอ้โห
คำถามเดิม ไหว้พระที่นี่นะครับต้องขอเป็นภาษาจีนด้วยอู่บอก
ฉันก็เลยขอไปว่า 我要这个
เคยเป็นไหมทุกคนเวลาเราชอบถ่ายรูปกับเพื่อนเพราะว่าเวลาถ่ายด้วยกันเราจะสวยที่สุด
อ่ะให้ให้คนเขาคอมเมนต์ตอบเลยว่าใครสวยกว่ากัน
จริงโหวตมาเลยหนึ่งสองสาม
โหวตมาเลย
เขาก็โหวตหนึ่งกับสามอยู่แล้วไหมใครจะมาโหวตสอง
เออ ชอบคนไหนก็ปาระเบิดให้คนนั้นนะ
เออ
ไอจีอยู่ตรงนี้
<laughs> กูไม่ขึ้นให้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้นะที่ปาระเบิดมาให้เขาเขาทำไมนะ
เขาอย่าง
แล้วเขาบอกว่า
What do you want? What do you want?
ภาษาไทยคือ
ฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วไงเธอต้องการอะไรอีก
เดี๋ยวจะแทรกคลิปที่อู่เมาเมื่อวานขึ้นไปตรงนี้นะครับ
โอ้ย อย่าลงนะกูว่าแล้วแบบอย่าลง
เขาถ่ายรูปกัน
หนึ่งสอง
อีอู่เขาหนาวแหละหน้าเขาแข็งใช่
หน้ามันแข็งค่ะ
สวยมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผู้ชายเอฟยิ่งกว่าผู้ชายถามว่าอยากได้หินก้อนดีไปตั้งที่บ้าน
หนึ่งสอง
แรงมากอุ้ย
พี่นาเดีย
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก
ดี
น่ารัก
พี่นากระเถิบลงไปอีกได้ปะ
พอยัง
อีก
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 คนไต้หวันเขาแรงกันหมดเลยเนาะ
เอออันนี้ดี ทำไมแกต้องแหกขงแหกขาด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันไข่ไม่ได้
คนไต้หวันแรงมาก
คนไหนคนไต้หวัน
เปลี่ยนร่างแล้วเหรอเราเล่นบทอะไรอีกเนี่ย
แอลิเนีย
เอเลนา
เอเลนา
ซาราเนีย วิกตอเรีย นี่ฮาว say something
Hi มึงจริงๆ ตอนนี้คืออากาศอยู่ที่เท่าไหร่นะ สิบห้า องศา
ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่นิวยอร์กนะครับเรากำลังไปดูพลุที่ไทม์สแควร์ครับ
Should we speak in English?
<laughs> ไปเรื่อยอีดอก แต่ฝนตกยิ่งกว่า ก็คือถ้าเกิดไปที่ไหนก็ต้องฝนตกที่นั่นครับ เป็นเพราะว่าอีอู๋มันปักตะไคร้จนแทบมองไม่เห็นเลยทุกคน ยังได้อยู่นะ ยังไม่แย่มากนะแต่มุมนี้มึงสวยนะ ปีนี้ขออะไรบ้าง ปีนี้ขออะไรบ้าง
ขอให้มึงเลิกตอแหลอะ กูขอแค่เนี้ย
ปีหน้า
อยากอยากว่ายน้ำบ้าง
อย่าไว้นะ
ปีนี้พี่นัทขออะไร
มีหมดแล้วไม่รู้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆน้องจอบ
ขอให้มึงเลิกตอแหลอะ ไม่น่าเลย
ก็อยากให้ฉันเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง
โอเค เอ้ย มีคอนซีลเลอร์ใต้ตานี่ไปแล้ว
ดูไม่ออกดูไม่ออกดูไม่ออก
ในที่สุดเราได้ดูพลุนะครับ หลังจากเรารอมา สามร้อยหกสิบห้า วัน
ฉันมาไต้หวันเพื่องานนี้เลยนะ
เพื่องานนี้เธอบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อดูพลุเลยเหรอทุกคนมันใกล้แล้วตอนนี้เลยสองนาที
เออเดี๋ยวกลับ
เสือเจลป้าชีเร็วสวยมากทุกคน มันสวยเหมือนพี่อ่ะ สวยมาก แม่ไหนไหน สวยมาก โอ้ สวยจริงๆ
แกไม่ผิดหวังเลยที่มานี่อยากให้มีพลุทุกวันเลยอ่ะ
เอ้ยผิดหวังเลย อยากให้พูดทุกวันเลย สวยมาก สวยมาก โอ้โห สวยจริง Happy New Year ครับ Happy New Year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 
จริง
新年快乐ก็ขอให้เรื่องที่ไม่ดีของทุกคนนะครับ ผ่านไปในปีนี้ แล้วก็ขอให้ปีหน้ามีแต่เรื่องดีๆนะครับ
เรื่องไม่ดีหายไปนี่คนซับมึงหายนะอีดอก
อีโอ้ยอุ้ยไปวีนก็ได้เลยนะที่ไอจีตรงนี้อีนี่มันวีนฉัน
ล้อเล่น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  ฉันว่าสวยมากแล้วนะ
มันสวยได้แค่นี้หรอ
ฉันกับภูอะไรสวยกว่ากัน
หน้ามึงอะสวยได้แค่นี้หรอ
อยากสวยเหมือนสลานา
Happy New Year ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเขาน์ดาวน์กันที่ไทเปวันโอวันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เกิดเรื่องกับแบบเราเยอะมาก มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับ ก็แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังกดติดตามช่อง Saran in Taiwan อยู่ อยากจะมีสลันอินหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ไงก็ฝากกดติดตามไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็บอกทุกคนเสมอว่าเวลาทำคลิปหรือว่าอัดคลิปเหนื่อยๆเนี่ยชอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์ของทุกคนมาก มันเป็นกำลังใจของทุกคนมาก ตั้งแต่เราทำเพจมาเรารู้สึกว่าเราได้รับแรง support จากคนหลาย ๆ คนเยอะมาก ขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ขอบคุณจากใจเลย ไม่รู้ว่าเพจมันจะโตมาได้มากขนาดนี้ในสำหรับความคิดจอบนะคือมันโตมากๆแล้วคือดีใจมากๆครับ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับบ๊ายบายคร
บ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับอีอู๋มึงถ่ายเบื้องหลังกูเหรอ ทุกคนดูรูปเบื้องหลังที่เรานั่งถ่ายตอนนี้คือไฟมันสวยสุดแล้วตรงนี้ พี่นายก็เคยหลังร้านแล้วปิดเหรอ
เราเราปิดนี่ลงละ
เออ
ลงแล้วนะ
อุ้ยน่ากลัวมาก เยี่ยว Happy New Year นะครับ Happy New Year ของจริงแล้ว ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนได้รวยคุยเป็นร้อยไม้สิบไม้ เอาใหม่ ก็คือโดนเล็บอยู่แบบไม่อั้นปีนี้อายุน้อยร้อยรวยคุยไม่ใช่เรื่องล้อเล่น bye
ยังจะเอาอะไรอีกอ่ะ What you want? What you want? I gave you all what you want.
เออ ได้ไทเปมันเลิศยิ่งกว่า ดูพวกมัน ยิ่งกว่า
แถลงการณ์จากนางสาวน้ำทิพย์ตะโกอิน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ดิฉันขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดประทานพรให้ทุกๆท่าน มีแต่ความสุข ความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง คิดแล้วหวังสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนา สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกๆท่านรักน้ำทิพย์น้อยๆ แต่รักนานๆค่ะ ขอจบการแถลงการณ์เพียงเท่านี้